สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา อันนี้เป็นหญ้าชนิดหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไร ใบออกสีแดงๆเป็นประเภท พืชคลุมดิน อันนี้คือตอไม้สมอตีนเป็ด อันนี้เป็นตอ ตอเก่าถูกตัดโค่นไปนานแล้วครับ สมอตีนเป็ดนี่จะเป็นประเภทไม้เนื้อแข็งใช้ปลูกสร้างบ้านเรือนได้ เขาจะมีลวดลาย แบบตอไม้ครับดูสวยงามดีครับ อันนี้เป็นต้นต้นสตัง นี่ครับต้นสตังออกดอกสีแดง แต่แรกเริ่มเดิมที ชื่ออะไรก็ไม่รู้จักกันแล้วครับ จนเมื่อมีคนนิยมนำมาปลูก ลงกระถางตั้งชื่อเรียกกันว่าต้นสตังก็เลยเรียกตามๆกันมาครับ ส่วนอันนี้เป็นว่านครับว่านตาลเดียวบางคนเรียกว่านสากเหล็ก ว่านหน้าขาว อันนี้เขาจะนิยมเอาเอารากมาฝนทาหน้า เขาก็เลยเรียกกันว่าว่านหน้าขาว ดอกสตังนี่ต่อต่อไปก็จะกลายเป็นเม็ดครับ ครับก็เก็บสิ่งละอันพันละน้อยที่มีอยู่ในป่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ได้ดูได้ชมกันครับ สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นไม้ป่าไม้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ